ตำนานเสือสมิง เสือในป่าใหญ่คือเจ้าป่า แต่เสือสมิงคือเงาที่ซ่อนอยู่ในหัวใจมนุษย์ คำโบราณจากผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคเหนือ หากกล่าวถึงคำว่าเสือสมิง หลายคนย่อมนึกถึงสัตว์ร้ายในตำนาน ที่ไม่ใช่เพียงเสือธรรมดา แต่เป็นเสือที่มีวิญญาณมนุษย์สิงสถิตอยู่ บางก็ว่าเป็นผีตายโหงที่เข้าสิงเสือ บางก็ว่าเป็นพรานที่เรียนคาถาอาคม จนวิญญาณกลายเป็นเสือ และบางตำนานก็ว่า คือเสือธรรมดาที่กินคนมากเข้า จนวิญญาณคนมาสิงทำให้มันกลายเป็นสมิงอันน่าสะพรึงกลัว ในอดีตที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสาน เรื่องเล่าเรื่องเสือสมิงถือเป็นความเชื่อฝังแน่นในวิถีชาวบ้าน คนโบราณจะกลัวการเดินป่าในยามค่ำคืน เพราะไม่รู้ว่าเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ในพุ่มไม้นั้น คือเสือจริงๆ หรือว่าเป็นเสือสมิงที่พร้อมจะลวงมนุษย์ให้หลงทาง ความหมายของคำว่าสมิง นักวิชาการบางท่านอธิบายว่าคำว่าสมิงมาจากภาษามอญหรือเขมร หมายถึงนักรบหรือผู้กล้า แต่เมื่อมาอยู่ในบริบทของความเชื่อไทย เสือสมิงจึงหมายถึงเสือที่มิใช่เพียงสัตว์ แต่เป็นเสือที่มีจิตวิญญาณแฝงเร้น มีไสยเวท มีความอาถรรพ์เหนือธรรมชาติ ชาวล้านนาเชื่อว่า เสือสมิงสามารถแปลงกายเป็นคนได้ บางครั้งแปลงเป็นหญิงสาวมาหลอกล่อชายหนุ่ม หรือแปลงเป็นญาติพี่น้อง เพื่อให้คนหลงเข้าไปในป่า ก่อนที่จะถูกตะปบกินเป็นเหยื่อ เรื่องนี้ตรงกับเรื่องเล่าของอาจารย์ยอด ที่มักเล่าว่า คนโบราณเวลาออกป่า มักพกมีดหมอ ตะกรุด หรือของขลังติดตัว เพื่อป้องกันเสือสมิง เพราะมันไม่ใช่สัตว์ที่ฆ่าง่ายๆ ความเชื่อในแต่ละภูมิภาค ภาคเหนือ คนเหนือเล่าว่าเสือสมิงชอบลวงตา บางทีคนเดินป่าเห็นเพื่อนเดินนำไปข้างหน้า แต่ที่จริงเพื่อนยังอยู่ข้างหลัง ตัวที่เห็นนั่นคือ เสือสมิง ภาคอีสานเล่าว่าหากเสือกินศพผีตายโหง มันจะกลายเป็นสมิง โดยจะมีอำนาจเหนือเสือปกติ สามารถสิงในร่างมนุษย์ได้ ภาคกลางมีบันทึกในเอกสารเก่าว่า พรานใหญ่บางคนร่ำเรียนคาถาอาคมจนวิญญาณกลายเป็นเสือสมิงเมื่อตายไป ภาคใต้ผสมกับความเชื่อมาลายู เชื่อว่าเสือสมิงบางครั้ง คือคนที่มีวิชาเสือหวน หรือเสือเข้าทรง สามารถเรียกวิญญาณเสือมาสิงได้ ตำนานที่ถูกเล่าขาน หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังในภาคเหนือคือ เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งออกไปหาของป่า แต่หายไปหลายวัน ครอบครัวออกตามหาเจอเพียงเสื้อผ้าขาดวิ่น ติดเลือดอยู่บนทางเดินลึกเข้าไปในป่า ชาวบ้านลำลือว่าเขาถูกเสือสมิงหลอกในร่างหญิงสาว ที่ชวนเดินไปจนสุดท้ายถูกฆ่าตาย อาจารย์ยอดเล่าในหนึ่งตอน ว่ามีพรานแก่เคยเล่าให้ฟังว่า เสือสมิงนั้นไม่กลัวเสียงปืน หากใครยิงมันมักพลาดเสมอ เว้นแต่จะใช้กระสุนลงอาคม หรือใช้ลูกประคำใส่ปืนแทนกระสุน ถึงจะทำให้เสือสมิงสิ้นฤทธิ์ เรื่องนี้สะท้อนความเชื่อว่ามันเป็นมากกว่าสัตว์ร้ายธรรมดา เหตุการณ์จริงในหน้าหนังสือพิมพ์ มีบันทึกในหนังสือพิมพ์เก่าๆ ช่วงปีพ.ศ. 2500 ถึง 2510 ว่าบางหมู่บ้านในภาคเหนือมีเหตุการณ์คนหายเข้าป่าบ่อยครั้ง บางศพพบว่ามีรอยกัดฉีก แต่ชาวบ้านกลับเชื่อว่าเป็นฝีเสือสมิง เพราะคนที่หายไปก่อนตาย มักบอกว่าเห็นเงาคนรู้จักชวนเข้าไปในป่า เสือสมิงจึงไม่ใช่แค่ตำนานเพื่อขู่เด็ก แต่คือเงื่อนไขแห่งความเชื่อที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมานับร้อยปี มันสะท้อนความกลัว ความเคารพ และความไม่รู้จักสิ้นสุด ต่อป่าใหญ่ และสิ่งเร้นลับที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์
ป่าไม่เคยหลอกคน แต่คนต่างหากที่ถูกหลอกด้วยเงาแห่งความกลัว หญิงสาวแห่งดอยสูง เล่าขานจากเจียงใหม่ เมื่อราว70 ปีก่อน หมู่บ้านแห่งหนึ่งบนดอยเชียงใหม่ มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคำปัน ออกไปหาของป่ากับเพื่อน ช่วงบ่าย พวกเขาแยกย้ายกันหาของ พอตกค่ำเพื่อนๆก็กลับเข้าหมู่บ้านกันหมด แต่คำปันหายไป ชาวบ้านออกตามหาทั้งคืน จนรุ่งเช้ามีคนเห็นว่าคำปันเดินอยู่ในป่าห่างออกไป แต่สิ่งที่แปลกคือ เขาไม่ได้เดินคนเดียว มีหญิงสาวผิวขาว รูปร่างงดงาม แต่งกายแปลกตา เดินเคียงข้างไปด้วย พอคนเข้าไปใกล้ ทั้งคู่กลับหายวับไปต่อหน้า 3 วันถัดมา ชาวบ้านพบร่างคำปัน ในสภาพถูกกัดฉีก รอยแผลไม่เหมือนเสือธรรมดา แต่กลับเหมือนถูกฉีกกระชากอย่างโหดเหี้ยม ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นคือเสือสมิงแปลงร่างเป็นหญิงสาว มาลวงให้เขาหลงป่า เหตุการณ์ลึกลับในอีสาน บันทึกจากสุรินทร์ เรื่องนี้เกิดขึ้นราวปีพ.ศ. 2505 ที่บ้านชนบทใกล้ป่าใหญ่ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง รวมตัวกันไปหาของป่า ในกลุ่มนั้นมีพรานชื่อลุงพวง ผู้มีวิชาคาถาติดตัว ระหว่างทางได้ยินเสียงเรียกจากป่าลึกว่า พวง พวง มาทางนี้หน่อย ทุกคนต่างตกใจ เพราะเสียงนั้นเหมือนเสียงญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว ลุงพวงรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่เสียงคน แต่คือเสือสมิงลวง จึงรีบหยิบมีดหมอ ออกมาขว้างลงดิน แล้วว่าคาถา ปรากฏว่ามีเสียงคำรามก้องสถานป่า ก่อนเงาร่างเสือใหญ่ พุ่งหนีหายไป หลังเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านต่างเชื่อว่า หากวันนั้นลุงพวงไม่มีของขลังติดตัว คงไม่มีใครได้กลับหมู่บ้านอีกเลย บันทึกในหน้าหนังสือพิมพ์ ภาคกลาง หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเมื่อปีพ.ศ. 2510 เคยลงข่าวว่า มีชายหนุ่มเดินทางกลับบ้านยามค่ำ เห็นแม่ของตน ยืนอยู่ริมทาง เรียกให้รีบเดินตามไป แต่เขากลับสังเกตว่า แม่เท้าไม่มีเงา ด้วยความตกใจจึงรีบหนีเข้าหมู่บ้าน รุ่งเช้ามีคนพบศพอีกคนในป่าข้างทาง ถูกกัดแหลกเละ ผู้คนในละแวกนั้นเชื่อว่า เป็นฝีมือเสือสมิง เพราะมันแปลงร่างเป็นแม่ลวงเหยื่อ หากชายหนุ่มวันนั้นไม่เอะใจ ก็คงกลายเป็นศพอีกศพหนึ่ง ความเชื่อเรื่องการป้องกัน อาจารย์ยอดเล่าไว้ในหลายเรื่องว่า คนโบราณมีวิธีป้องกันเสือสมิงเช่น พกมีดหมอหรือตะกรุดลงคาถา ใช้เกลือโรยเป็นวงรอบตัวเวลาค้างป่า บางพื้นที่เชื่อว่า หากเจอเสือสมิง ต้องไม่สบตานาน เพราะมันจะสะกดให้เราเดินตามไปเอง พยานในยุคปัจจุบัน เล่าจากแม่ฮ่องสอน แม้ในยุคใหม่ บางพื้นที่ยังมีคนเล่าถึงเสือสมิงอยู่ เช่น เรื่องของชาวบ้านแม่ฮ่องสอน ที่เคยเจอร่างคล้ายเพื่อนบ้าน เดินเข้าป่า แต่เมื่อเข้าไปใกล้ กลับกลายเป็นร่างเสือขนาดใหญ่พุ่งใส่ โชคดีที่เขาพกปืนลูกซองและยิงสวนไปทำให้เสือตัวนั้นหนีหายไป แต่ไม่พบร่องรอยเลือดแม้แต่น้อย
ผู้ใดเรียนวิชาเสือสมิง แม้มีฤทธิ์แต่ก็อยู่กับความตายตลอดกาล คำกล่าวของหมอผีเฒ่าแห่งล้านนา ความเชื่อเรื่องคนกลายเป็นเสือสมิงครับ คนโบราณเชื่อว่าเสือสมิงเกิดได้หลายทาง เสือธรรมดาที่กินคนมากเกินไป วิญญาณคนที่ถูกกินจะสิงในเสือทำให้มันมีฤทธิ์เกินกว่าสัตว์ทั่วไป คนเรียนวิชาเสือสมิง เช่น พรานหรือหมอผีบางคน อยากได้ฤทธิ์เสือ จึงทำพิธีปลุกสมิง ด้วยการนำเลือดเสือผสมกับเครื่องสังเวย แล้วภาวนาอาคม เมื่อวิชาเข้มขลัง วิญญาณผสานกับร่างกาย บางคนจะกลายเป็นเสือสมิงเมื่อสิ้นชีวิต ผีตายโหงเข้าสิงเสือทำให้เสือดุร้ายและลวงคนได้ อาจารย์ยอดเล่าไว้ในบางตอนว่า คนบางคนเมื่ออยากได้วิชากำลังเสือ จะทำพิธีลับ เช่น การเอาหนังเสือมาทำผ้ายัน หรือเอากระดูกเสือมาบดผสมกับยาวิเศษ แต่หากทำผิดขั้นตอน วิญญาณจะย้อนกลับเข้าสิงผู้ทำจนกลายเป็นเสือสมิงเอง พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเสือสมิงครับ พิธีเข้าทรงเสือ หมอผีบางท้องที่ภาคใต้ จะมีการเรียกวิญญาณเสือเข้าทรง เพื่อให้ได้พลังในการปกป้องหมู่บ้าน แต่บางครั้งผู้ประกอบพิธีกลับถูกวิญญาณเสือครอบงำจนกลายเป็นสมิงโดยไม่รู้ตัว พิธีสะกดเสือสมิง ใช้ยันและเวทมนต์ เช่น ยันเสือเพ่น หรือยันมหาสมิงคุ้ม เพื่อป้องกันผู้คนในป่า พิธีปลุกเสือสมิง เรื่องเล่าพรานเฒ่าในเชียงรายกล่าวว่า ผู้เรียนวิชาจะไปนั่งสมาธิในป่าช้า ร่ายมนต์เรียกวิญญาณเสือมารวมกับจิตตนเอง ผู้ใดใจไม่แข็ง จะถูกเสือสมิงกลืนกินจิตวิญญาณ เครื่องรางของขลังที่ใช้ป้องกันครับ คนโบราณเชื่อว่าหากจะเดินป่าต้องมีสิ่งเหล่านี้ มีดหมอลงคาถาพุทธคุณ เช่นคาถาพุทธาภิเษก ตะกรุดคงกระพันจากเกจิอาจารย์ดัง เช่น หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อทบ ลูกประคำหรือกระสุนเสก ที่ว่ากันว่าหากยิงใส่เสือสมิงจะหยุดมันได้ ยันเสือเพ่นติดตัว เชื่อว่าจะทำให้เสือสมิงไม่กล้าเข้าใกล้ อาจารย์ยอดเล่าไว้ว่า พรานรุ่นเก่าเวลาเข้าป่า จะเสกเกลือแล้วโรยรอบวงที่พัก เชื่อว่าเสือสมิงไม่กล้าข้ามวงเกลือเข้ามา เสือเพ่ง พรานผู้ได้วิชา มีบันทึกเล่าขานในลำปางว่า พรานผู้หนึ่ง ชื่อขุนเพ่ง เคยร่ำเรียนวิชาเสือสมิงจากหมอผี ด้วยความอยากได้ฤทธิ์เพ่นใหญ่ในป่า เขาทำพิธีนั่งสมาธิกลางป่าช้า ร่ายมนต์เรียกวิญญาณเสือ คืนที่3มีคนเห็นเขาเปล่งเสียงคำรามดังก้องป่า ดวงตาแดงก่ำเหมือนตาเสือ รุ่งเช้าพบว่าเขาไม่กลับมาอีก ต่อมาไม่นาน ชาวบ้านพบเสือใหญ่ที่ฉลาดผิดปกติ มักลวงคนเข้าป่า และมีลักษณะคล้ายขุนเพ่งทุกประการ ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ชาวบ้านเห็นเสือใหญ่ตนนั้น จะเรียกมันว่าเสือเพ่ง และเชื่อว่าเขากลายในเสือสมิงอย่างสมบูรณ์แล้ว พิธีปราบเสือสมิง มีเหตุการณ์จริงในแม่ฮ่องสอนเล่าว่า ปี 2490 หมอผีผู้เฒ่าคนหนึ่ง เคยทำพิธีสะกดเสือสมิง โดยใช้กะลาตาเดียว สลักยันต์ วางไว้กลางป่า พร้อมกับขึงด้ายสายสิญจน์รอบหมู่บ้าน คืนนั้น ชาวบ้านได้ยินเสียงเสือคำรามโหยหวน แล้วเงียบหายไป วันรุ่งขึ้น พบซากเสือตัวใหญ่ ตายกลางป่า ไม่มีร่องรอยถูกยิง หรือถูกแทง เชื่อว่าเป็นเสือสมิงที่ถูกพิธีสะกดจนสิ้นฤทธิ์ ความสัมพันธ์ระหว่างเสือสมิงกับความเชื่อเรื่องผี บางตำนานบอกว่า เสือสมิงกับผีปอบ มีส่วนคล้ายกัน คือกินวิญญาณคน แต่ต่างกันตรงที่เสือสมิงมีร่างกายจริงๆ และมีพลังจากสัตว์ร้ายผสมกับวิญญาณอาคม จึงยิ่งน่าสะพรึงกว่า เรื่องเล่าของเสือสมิงไม่ได้เป็นเพียงตำนานสัตว์ร้าย แต่เกี่ยวพันกับโลกแห่งอาคม และความเชื่อไสยศาสตร์ของคนไทยที่ฝังลึกมานับร้อยปี ทั้งพิธีกรรมที่อันตราย เครื่องรางของขลังที่ใช้ป้องกัน และเรื่องราวของผู้คนที่หวังจะครอบงำพลัง จนต้องสูญเสียตนเอง
เรื่องราวของเสือสมิงที่ผู้คนเล่าขานมาหลายร้อยปี ก่อให้เกิดความหวาดกลัว ความศรัทธา และความสงสัยแก่คนรุ่นหลัง ตำนานนี้ได้สืบทอดจากหมู่บ้านสู่หมู่บ้าน จากป่าเขาสู่ลำน้ำ จากนักปราชญ์หมอผีสู่พระเกจิ และจากเรื่องเล่าในกองไฟ สู่คำบอกเล่าของอาจารย์ยอด จนกลายเป็นเงาที่ยังวนเวียนอยู่ในความทรงจำของสังคมไทย ในตอนสุดท้ายนี้ จะพาไปรับรู้ถึงปลายทางแห่งเสือสมิง ว่าถูกตามล่าและสิ้นสุดลงอย่างไร พร้อมทั้งตีความถึงแก่นแท้ของเรื่องเล่า ว่ามันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับมนุษย์ สัตว์ และความเชื่อในโลกวิญญาณ แผนการปราบเสือสมิง เมื่อเสียงร่ำลือของเสือสมิง ดังระงมไปทั่วภาคเหนือและอีสาน ชาวบ้านอยู่ไม่เป็นสุข หลายหมู่บ้านไม่กล้าออกหาของป่าในยามเช้า ไม่กล้าออกหาปลาในเวลากลางคืน เพราะหวั่นว่าจะถูกเสือสมิงแปลงกายมาลวง พ่อแม่ต้องคอยกำชับลูกหลานไม่ให้เดินออกจากบ้านลำพัง ด้วยเหตุนี้ พระเกจิและหมอผีหลายสำนักถูกนิมนต์มาเพื่อหาทางแก้ไข บ้างก็ทำพิธีไล่ บ้างก็เสกเครื่องราง แต่สิ่งที่ทุกคนยืนยันตรงกันคือ ต้องตามล่าและสะกดวิญญาณเสือสมิงไม่ให้กลับมาหลอกหลอนอีก มีการรวบรวมชายฉกรรจ์ที่กล้าเสี่ยงตาย พร้อมด้วยหมอผีผู้คร่ำหวอดในวิชาอาคม มีทั้งมัฐา ณปัดตลอดสำหรับกันสัตว์ร้าย มหากาฬสำหรับสะกดวิญญาณ และพระเครื่องเก่าแก่ที่เชื่อว่าป้องกันสมิงได้ กองล่าเสือสมิงนี้มิใช่เพียงการออกล่าสัตว์ แต่คือศึกระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ
เสือสมิงเฒ่า ตำนานบางสายเล่าว่า เสือสมิงที่สร้างความหวาดกลัวมากที่สุดในช่วงปลายรัชกาลที่ 5 คือ เสือสมิงเฒ่า ตัวใหญ่ยักษ์ ดวงตาแดงก่ำ มันเคยเป็นพรานป่าผู้ชำนาญการล่า แต่วันหนึ่งกลับถูกเสือใหญ่กัดตาย วิญญาณจึงวนเวียนและเข้าสิงร่าง กลายเป็นสมิง เสือสมิงเฒ่านี้ฉลาดล้ำ มันมิได้ฆ่าเพื่อกินอย่างเดียว แต่บางครั้งก็แปลงร่างเป็นคนแก่ แกล้งมาขอข้าว ขอพักอาศัย แล้วในยามค่ำคืนจึงกลับกลายเป็นเสือ กระชากเหยื่อไปอย่างน่าสยดสยอง อาจารย์ยอดเคยเล่าไว้ว่า สมิงมันไม่เหมือนเสือธรรมดา มันฉลาดเหมือนคน มันรู้จักหลอก รู้จักรอจังหวะ แล้วถึงฆ่า นี่แหละที่คนโบราณเขาถึงกลัวกันนัก ศึกกลางหุบเขา คืนนั้นกองล่าเสือสมิงได้ยกพลเข้าไปในป่าลึก มีหมอผีอาคม ชื่อขุนเพชรเป็นผู้นำ เขาพกคัมภีร์ใบลานที่จารึกคาถาเก่าแก่ พร้อมมีตะกรุดสะกดสมิงคาดเอว ทุกคนรู้ดีว่าการออกล่าครั้งนี้อาจไม่มีวันกลับ แต่หากไม่ทำ ความหวาดกลัวจะกัดกินชุมชนต่อไป เมื่อแสงจันทร์ลอดผ่านกิ่งไม้ บรรยากาศวังเวง เสียงนกกลางคืนเงียบกริบกว่าปกติ นั้นเป็นสัญญาณว่า สิ่งไม่ธรรมดากำลังจ้องมองอยู่ ทันใดนั้น เสียงคำรามสนั่นก้อง หูทุกคนแทบแตก เปลวตาแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นท่ามกลางเงามืด มันคือเสือสมิงเฒ่า ตัวใหญ่เท่าควาย ในตาเต็มไปด้วยแรงอาฆาต การต่อสู้ประทุขึ้นทันที ชายฉกรรจ์ยิงปืนใส่ แต่กระสุนเหมือนแค่เฉี่ยวผิว ไม่อาจทะลุเกราะอาโคของสมิง ขุนเพชรจึงรีบเสกผงมหากาฬโปรยไปทางลม พร้อมตะโกนคาถาเสียงดังสนั่น เสือสมิงคำรามก้อง ร่างกายมันสั่นสะท้านราวกับถูกพันธนาการด้วยมนต์ขลัง แต่มันก็ยังคงพุ่งเข้ามา การสู้ครั้งนั้นมิใช่เพียงอาวุธและกำลัง แต่คือการต่อสู้ระหว่างเวทมนต์และสัญชาตญาณ การสิ้นสุดของเสือสมิง หลังการปะทะที่ยืดเยื้อ ขุนเพชรได้ตัดสินใจใช้ไม้ตาย เขาเสกดาบที่ลงยันต์ นะปัดตลอด และอิติปิโส 108 พุ่งเข้าฟันกลางหน้าผากเสือสมิง เสียงร้องโหยหวนดังสะท้านป่า ก่อนที่ร่างเสือจะล้มลงช้าๆ ดวงตาแดงก่ำดับวูบไป เมื่อควันหมอกคลาย ร่างเสือกลับกลายเป็นชายชราในชุดพรานป่านอนแน่นนิ่ง เลือดไหลนองพื้น นั่นยืนยันตำนานว่า เสือสมิงคือวิญญาณคนที่ถูกคำสาปสิงร่างสัตว์ ชาวบ้านนำศพไปทำพิธีตามแบบโบราณ เผาพร้อมเครื่องรางและเสกมนต์สะกดวิญญาณเพื่อไม่ให้มันกลับมาอีก
บทเรียนจากตำนาน ตำนานเสือสมิงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าหลอนๆเท่านั้น แต่สะท้อนหลายสิ่ง มันเตือนให้คนเคารพในธรรมชาติ เพราะผู้ที่ลบหลู่หรือโลภะมากมักจะถูกป่าลงโทษ มันแสดงให้เห็นความเชื่อของคนไทยต่อโลกวิญญาณ ว่ามีเส้นบางๆกั้นระหว่างคนกับสัตว์ และมันทำให้เราระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต วันนี้เป็นพราน พรุ่งนี้อาจกลายเป็นเหยื่อ ดังคำกล่าวของอาจารย์ยอดที่ว่า เสือสมิงแท้จริงแล้วก็คือใจคนที่ยังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าคนยังมีกิเลส สุดท้ายก็อาจกลายเป็นสมิงในใจตนเอง เงาที่ยังวนเวียน แม้เสือสมิงเฒ่าจะถูกปราบ แต่เรื่องเล่าไม่ได้จางหายไป ทุกครั้งที่คนเข้าป่า ยามค่ำคืนเงียบสงัด เมื่อได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวในความมืด ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ยังคงเตือนเสมอว่า อย่าหันไปมองตรงๆ เพราะไม่แน่ว่าที่เห็นอาจไม่ใช่คน แต่เป็นเสือสมิงกำลังลวงเราอยู่ ตำนานเสือสมิงตอนนี้จบลงด้วยการดับสิ้นของสมิงเฒ่า แต่เงาแห่งความเชื่อยังอยู่ในใจผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเพียงตำนาน มันได้กลายเป็นมรดกแห่งความกลัว และความศรัทธาที่สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้